สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นมื้อที่สามของการทำอาหารนะคะ วันนี้เราจะทำผัดแตงใส่หมูเป็นเมนูง่ายๆ ก็มีนี่ค่ะ แตงกวาที่เราหั่นแล้วนะคะ หั่นตามใจเลยเราอยากได้ยังไง แล้วก็หมูเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่กินหมูกัน กินแต่ผัก มีน้ำมันพืช มีซอสปรุงรส มีน้ำปลา มีพริกแกง มีรสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็นำหมูที่หั่นไว้มาลวนในกระทะนะคะ ให้เหลืองแล้วก็หอม ให้สุกพอประมาณนึงค่ะ หลังจากรวนหมูจนเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไป ปกติเขาก็ไม่ค่อยใส่หรอกค่ะ แต่ว่าที่บ้านพ่อชอบให้ใส่พริกแกงด้วย นี่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็รวนต่อจนหอม แล้วก็ปรุงรสนะคะ ตามที่ชอบ หลังจากที่ผัดพริกแกงจนได้ที่นะคะ เราก็ใส่แตงกวาลงไปเลย แล้วก็ผัดต่อ หลังจากที่เราผัดมาจนแตงสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศกันไปเลย ก็บางคนไม่ได้ชอบสุกมากก็ไม่ต้องสุกมากก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านคือพ่อชอบให้แตงกวาสุกๆเลย เพราะว่าแกเคี้ยวไม่ค่อยได้ตอนนี้ เราก็เลยต้องผัดให้สุก เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศ กับต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อ ผัดต่อไปนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลย เราก็ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ รสชาติใช้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะทำอะไร อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไป